ใช่ล่ะ ให้คิมไงโทบี้โทบี้ลูกป๊าป๊า
ขายาวขาสั้นอี เย็นอีเอ็มมี่ก็ไปกิน
ใส่ว่าคือบ่เห็นมา
ต้องขายาวขาสั้นๆอีกฝั่งหนึ่งสิมีขาอีกฝั่งหนึ่งบ่มีขา เด้เด้
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว อ้อยเป็นตะยานแท้มา
ไปครับครับครับ
โอ้ผมแท่งตามัน แหวกระเป๋าฮะ เฮ้ยเป็นตะตกให้พ่อใหญ่นี่แม่ เอาเกือบพ่อใหญ่คิดบอกเกือบขึ้นไป <laughs> อะไรพ่อใหญ่คิดน่ะ นี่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 
จะมาฝั่งหนึ่งมีขาฝั่งหนึ่งบ่มีขายังวะ
ป้าเขาขึ้นไปสุดเลยบ่
สุดเลยเหรอ
Kita, let's go. ต้นเรียกกันไปโทบี้ อาร์ตบรรยากาศไหม เอาถ่ายให้หมดแล้วครับเรนในรุ่น เอาลงมาเลยแพ้ว ใส่บาพญาตีคิมกับอีเอ็มมี่ไหม ใส่แพ้วพอเห็น ใส่พอมีเกือบสนอก เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันน่ะอันน่ะอันน่ะ นี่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  นี่คิมมักเล่น คิม
Benden bir öncekinde
โทบี้โทบี้ป๊าป๊า แพ้วแพ้วปอกแขนรุด <laughs> หาว่าเห็น เศร้าเล่น